สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่องของพวกเรา DP
Official
เย้ และนี่คือ DP React นะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่ 10 พฤศจิกาปี 2023 นะครับ ซึ่งเรารอคอยการกลับมาของหนุ่มคนนี้ เกือบปีแล้ว ปียังปีแล้วสิ ตั้งแต่ดารีอ่ะปียังปีแล้วเนาะเอ้ยอย่าเศร้า อันนี้ไม่ทุกคนอันนี้ไม่ดึงดราม่าอันนี้แบบดีแล้วที่เขากลับมาทำผลงานที่เขารักนั่นก็คือเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลงเนาะกับ ศิลปินที่ทำให้ เราคิดถึงกันมาตลอด นั่นก็คือบัง
เยดา
เขาก็เปิด Instagram มาสักพักแล้วใช่ไหม แล้วเราก็คิดรู้แล้วแหละว่าการเปิด Instagram ของเขาเนี่ย มันทำให้ เขาต้องกลับมาทำงาน
อืม
ในวงการดนตรีแน่นอน
แต่จริงๆนี่ชอบyedamอย่างหนึ่งตรงที่ว่าที่เหมือนพอตอนแรกเขาเปิด IG ใช่ไหมแล้วพอมัน <coughs> เหมือนพอเขาย้ายค่ายอ่ะเขาก็แบบขอบคุณ YG ที่แบบว่าฝึกสอนเขามาใช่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 
อ๋อใช่ใช่โพสต์แรกใช่ปะเออ
ก็ไม่เชิงโพสต์ได้เหมือนตอนที่เขาได้ค่ายใหม่
อ๋อ
เขาก็แบบเออเขากำลังจะไปเป็นศิลปินของค่ายนี้นะแต่ว่าเขาก็ขอบคุณ
ครับ
YG ที่ train เขามาจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากให้ทุกคน support เส้นทางใหม่ของเขาด้วยประมาณนี้
กลับไปที่โพสต์แรกที่เขาโพสต์ที่เป็นรูปกระดาษแล้วก็เขียนความรู้สึกอ่ะ
อืมอืม
อันนั้นคือเหมือนแบบเชื่อเลยว่าทือเมทุกคนก็คงแบบ มันมีหลายความรู้สึกเนาะมีทั้งความรู้สึกดีใจที่เราจะได้เห็นเขากลับมา active ในผลงานเพลงอีกครั้งหนึ่งกับอีกความรู้สึกหนึ่งหลายๆคนก็อยากจะเห็น TREASURE ที่มี12คนอยู่ไปเรื่อยๆแต่ฉันว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะ ผ่านความรู้สึกนั้นกันมาได้ประมาณหนึ่งแล้วสิ่งที่น่าดีใจกว่านั้นคือ ทั้งมาชิโฮะกับทั้งเยดัมเนี่ย เริ่ม active ในโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ เขาไม่ได้หายไปไหนทุกคนเขายังอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็เชื่อว่าทีมทุกคนยังมองน้องๆทั้งสองคนนี้เป็น TREASURE เหมือนเดิมนะครับซึ่งอาจจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เยดัมถนัด ด้วยนะครับซึ่งก็เลยอยากจะมาทำ reaction อันนี้เนาะเพราะว่าเราก็รอเขามานานแล้วแหละ ส่วนตัวพูดถึงเยดัมกันนิดนึงครับ วุโตะรู้จักเยดัมตั้งแต่ตอนไหนจำได้ปะ
ถ้าจำความได้ก็ตั้งแต่
อืม
Treasure Box เลยดีกว่า
อืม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 
ก็ตามมาตั้งแต่ Treasure Box จน Pre-debut ก็คือ Going Crazy ใช่ไหมจนแบบว่าออกเพลงเดี่ยวมาเวโยอะไรเงี้ยนะก็คือเป็นแบบว่า moment แรกที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันอบอุ่นหัวใจกับ
อืม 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 อ๋อใช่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 
BANG YEDam มากๆด้วยเพลงของเขาแล้วก็สไตล์การร้องของเขาครับมันทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าเพลงที่เขา
อืม
produce ออกมาทุกเพลงหรือแม้กระทั่งเพลงที่เขาร้องอ่ะ
อืม
มันทำให้เราฟังได้ตลอดโดยไม่เบื่อเลย
เออจริงจริงฟังได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่
อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่า นับถือแล้วก็ชื่นชมตัว น้องคนนี้มากๆเลยครับ
ส่วนตัวติดตามเยดัมมาตั้งแต่น้องไว้ผมยาวข้างเดียวครับ เป็นเด็กเลย
ใช่น่ารัก
ในรายการ Superstar K ปะน่าจะใช่นะถ้าผิดขอโทษด้วยนะครับเป็นรายการที่เหมือนเอาโปรดิวเซอร์ค่ายใหญ่ณตอนนั้นไปนั่งตัดสินแล้วตอนนั้นอะ ป่าอย่างเนาะก็ได้ไปนั่งตัดสินแล้วก็เจอ yedam แล้วตอนนั้นก็น่าจะทาบทามหรืออะไรสักอย่างนึงแหละมาเข้าอยู่ใน YG แล้ว yedam มาฝึกใน YG Entertainment ตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่ตอนผมยาวจนมาผมสั้นแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาอยู่ใน Treasure ได้ในรายการ Treasure แล้วก็ตอนอยู่ในรายการ Treasure เลยนะ Treasure Box ใช่ไหม ก็เป็น MVP เลยนะหมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถทางด้านการร้องการเต้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโดดเด่นมาตั้งแต่อยู่ในรายการแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมา Going Crazy ก็ พูดได้ไหมครับว่าเป็น center เลยหมายถึงตอน Going Crazy ออกมาเป็น center เลยเป็นแบบตัวร้องหลักท่อนจบก็อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า yedam เป็นเหมือน คนที่ทำให้พวกเราอะเข้าไปสู่ในความเป็น Treasure ตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมที่เขาเพลงดาราลี
จริง
ที่ yedam เป็นคน produce แบบรู้สึกไงบ้างตอนฟังเพลงนั้น
ตอนแรกอะฟังเพลงนั้นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเพลง
อืม
feel แบบ feel ฟังสบายสบาย feel บอกรัก
อืม
feel แบบเขินๆอะไรอย่างงี้เนาะเอออะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาทำเป็น
เด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
Rock World ก็ให้กลิ่นอายอีกแบบหนึ่งก็รู้สึกว่าชอบทั้งสองเวอร์ชันเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกเป็นเพลงที่ประทับใจมากๆอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันที่แบบนอกจากเพลง
อืม
title อะไรเงี้ยใช่
ใช่แล้วดีวีไนก็ยังใช้จนถึง
ใช่
ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะไปเต้นที่ไหนเพลงจบก็คือ
แต่
ดาราลีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพลงที่แบบอยู่ได้นานแล้วก็มันเป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้ Treasure เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปรับชมทุกคนรู้จักชื่อเพลงยัง
ใช่ไหมครับ
Miss You อ่ะ yedam คงคิดถึงทุกคนแน่นอนแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าความหมายเพลงมันแปลว่าอะไรบ้างเนาะก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมเพลง Miss You จากน้อง BANG YEDam กับพวกเรา DP Official กันได้เลยนะคะ โอ้ ยังเหมือนเดิมเลย
말을 하려나 내 입술만 바라보다 문득 겁이 나더라. 무슨 말할지 잘 알아. 오늘이 마지막일 것만 같아. 한 번만 안아볼까. 불안함은 금과 가나. 아프다 말하지 그랬어.
같다고. Oh, I need you, I hate you. 내 전부를 다 주었던 꿈. 나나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 . Yeah, take the blame. 너가 원하는 거는 다 해줄 수 있어. 그래 바로 지금 시간이야 yeah. 내 시간은 멈췄는데 yeah. 모든 게 어긋나버린 지금 넌 내 삶의 유일한 다행일 거야. 아, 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 아프다 말하지 그랬어. 아닌 줄 알았어. 아, 아, 아직 난 못 버리고 있어. You got it right. I love you, I hate you. 네 맘도 나와 같다고. Oh, I love you, I hate you. 내 전부를 다 주었던 꿈. 나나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 나. I love you, I hate you. 네 맘도 나와 같다고.
อืม อืม เดี๋ยวจ้องหน้าอืม อืม ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ reaction จากช่องของพวกเรา DP Official กับเพลงของน้อง BANG YEDAM นะครับกับเพลงที่ชื่อว่า Miss You นั่นเองนะครับเย่ก็ความหมายตรงตัวเลยเนาะ ไม่รู้ว่าความหมายเพลงพูดถึงอะไรบ้างแต่ว่าท่อนฮุกพูด Miss you hate you love you อะไรเงี้ยมันก็เหมือน อะไรนะเอาที่รู้สึกกับการฟังเลยเนาะก็รู้สึกว่ามันพูดถึงแบบความคิดถึงในรูปแบบต่างๆมั้งอะไรเงี้ยแบบว่าความคิดถึงมันก็จะมีทั้งคิดถึงเพราะแบบ รักคิดถึงเพราะ ไม่ชอบคิดถึงเพราะอะไรหลายๆอย่างมันก็คือความคิดถึงทั้งหมดเลยอาจจะต้องไป ฟังซับน่าจะอินคนแบบกว่านี้แล้วก็ถ้าได้ดูซับแล้วนั่งฟังคนเดียวน่าจะหนักอยู่เหมือนตอนเวโยเลยครับ feel แบบประมาณนี้ ให้น้องๆไปพูดความรู้สึกก่อนดีกว่าผู้ก่อน
ครับก็ สำหรับครูชอบเพลงนี้มากแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็ต้องให้จริงๆเรื่อง
อืม
vocal จริงๆครับ
อืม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 
อืม ก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เนาะ
โอ้ยโอเคโอเคโอเค
<laughs> ชอบชอบชอบโอเคแบบนี่รู้สึกว่าชอบจริงๆครับผม
อืมอืม
ประมาณนี้
โฟกัสก่อน อืม แล้วเราต้องพูดกับน้องใหม่ก่อนอะไรอย่างงี้ นะครับ
ครับ ครับก็ คิดเห็นเหมือนกับภูก็คือชอบตัวเพลงแล้วก็
อืม
ถ้าให้ตีความผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ yedam เหมือนจะสื่อว่าแบบเหมือนเป็นความโหยหาเนาะแบบโหยหาแบบเพราะก็คิดถึงถึงจะเกลียด
โฟกัสฟังออกทุกคน
ไม่ได้ผมตีความว่าประมาณนี้แบบเออถึงจะเกลียดเขาหรือจะรักเขายังไงแบบเราก็คิดถึงเขาอะไรประมาณนี้เออแบบเป็น feel โหยหา
อ๋อ ใช่ น่าจะอย่างนั้น
แบบมัน yedam ดึงเราเข้าไปอยู่ในเพลงของเขาด้วย ใช่อินมากตอนฟังก็แบบชอบชอบเป็นคนฟังเพลงอะไรแบบอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่
อ่ะอยู่เขาเลย
หลุดไปแล้ว
เป็น reaction ที่เงียบที่สุดตั้งแต่ตั้งช่องมาครับอืม
ไม่รู้สึกว่า
อืม
หมายถึงว่าส่วนตัวเราคิดถึง yedam
อืม
ด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็ร้องไห้จะเป็นจะตาย
อืม
เมื่อปีที่แล้วแต่ก็รู้สึกว่า
อืม
ก็คงไม่ได้จะได้กลับมานั่งดู yedam แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอได้กลับมานั่งดูแบบ
อืม
ชอบที่ yedam เป็นแบบนี้ ได้โชว์ อะไรก็อย่าง
ตัวเองเนาะเออเออ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าถามตอนแรกที่ดูความรู้สึกแรกเลยอะรู้สึกว่าเปิดมาเป็นที่ดวงจันทร์อะไรรู้สึกว่าว่างเปล่าจัง แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวใน MV เลยแล้วก็มันว่างเปล่าไปหมดเลยแล้วก็ไม่มองกล้องเลยจนซีนสุดท้าย
อืม อืม อืมอืม
เออเราก็รู้สึกแบบพอเขามองแล้วเราก็รู้สึกแบบสายตาเขามันเศร้าจังเราก็รู้สึกแบบ
ใช่ แล้วเมื่อกี้ลั่นว่าอย่ามองอย่ามองอย่ามอง
เออเราก็รู้สึกว่าเออ ทำไมเศร้าจังแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเราอินกับเขาอยู่แล้วมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าตามเพลงเขา Miss You ไม่รู้ความหมายว่าเขาคิดถึงเราหรือเราคิดถึงเขาแต่ว่าจากสิ่ง MV ที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันเป็น Miss You คือเขาคิดถึงเรา มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
มันแบบ เหมือนเขาก็ตามพวกเราเหมือนกันว่าแบบเออไม่ใช่ว่าพวกคุณเศร้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็แบบคิดถึงคุณเหมือนกันอะไรเงี้ยความรู้สึกที่มันดูแล้วมันก็รู้สึกแบบ เออขอบคุณที่กลับมาแล้วก็ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักในช่วงที่หายไปแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นมากๆในใช่ใช่
อืมเชื่ อว่าต้องเตรียมตัวตัวเองอยู่ตลอดอืม
พอเขาบอกว่า อยากไปเรียนด้านดนตรีเพิ่มแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นมากๆแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
มีเสน่ห์กว่าเดิมเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้ว ก็จะ support yedam ต่อไปเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเออแค่ Treasure เงี้ยแต่เราก็จะ support yedam ด้วย
เพราะ yedam ก็คือส่วนหนึ่งของ
Treasure
ใช่ นี่จบสวยจบสวยโอเคอ่ะพี่วุฒิ
ก็ ประทับใจครับแล้วก็แบบว่ามาเติมเต็มหัวใจตั้งแต่ท่อนเริ่มเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันรู้สึกว่าเหมือนแบบ อย่างที่หลายคนบอกคือมันเหมือนเยดำดึงเราเข้าไปในเพลงด้วยให้เราไปเป็นหนึ่งใน character ของเพลงที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงเพลงนี้จริงๆนะครับก็ยอมรับว่า
อืม
<coughs> ขนลุกตั้งแต่ท่อนเปิดแล้วก็
เออ
ขนลุกแล้วก็น้องทำได้ดีออกมามากๆนะครับ
อืม
ที่ไปร่ำไปเรียนมาก็รู้สึกว่าได้เอามาใช้ประโยชน์แล้ว
feel พ่อมากเลยลูกไปร่ำไปเรียนเออ
ส่งลูกไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเห็นพัฒนาการจากที่เขาเก่งอยู่แล้วเขาก็เก่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับก็คงจะได้เห็นอะไรที่มากกว่านี้ในตัวเยดำหลังจากนี้นะครับอันนี้ก็คงเป็นแค่น้ำจิ้มแต่ก็ปล่อยออกมาแบบ
เออเออ อืม อืม อืม
ทำให้แบบน้ำตาจะไหลเหมือนกันพูดตรงๆว่าคิดถึงมากๆเหมือนกัน
เออเออเออ ทุกคนน่าจะรู้สึกประมาณนี้แหละ
ครับ ประมาณ
ทุกคนมีอะไรถามพี่ดีกว่าเพราะว่าถามตลอดเลย <laughs> โอเคครับ
น้องภูเขาไม่ได้ถามพี่แชมป์ไหม
เออเยอะ
ยังไม่มีครับ
อ๋อ
รู้สึกยังไงดีกว่าอะ
รู้สึกยังไงเหมือนกันนะครับ คือแชมป์ cover เป็น BANG YEDAM มาตั้งแต่ Going Crazy เลยเนาะจนมาถึงซิงเกิลล่าสุดที่ก็คือ My ซิงเกิลล่าสุดที่จิกจินเนาะจิกจินใช่แล้วตอนนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครับ ก็พอมาเป็นเพลงฮัลโหลอะไรเงี้ยแชมป์ทำใจมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าวงจรของ นักร้องเคป๊อปก็จะเป็นประมาณนี้แหละเวลามีการพักงานอะไรจะรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆอะไรเงี้ยก็ทำใจมาตลอดตอนนั้นที่ประกาศออกมาก็เลยไม่รู้สึกว่าตกใจแต่มันเป็นความรู้สึกดีใจมากกว่าที่อย่างน้อยที่ฉันเป็นคน cover เยดำเนี่ยแล้วมีชุดซิงเกิลของเขาตั้งแต่เพลง Going Crazy มาจนถึงเพลงจิกจินเลยก็คือเหมือนเราเต้นมาแล้วเราก็ตัดชุดตามเยดำมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ยังเต้นอยู่ในช่วงสุดท้ายที่ เยดำอยู่ใน member ที่เป็น12คนนะครับก็ยังเต้นจิกจินอยู่อะไรเงี้ย แล้ว มันแปลกมากครับแชมป์เริ่มถอยออกมาจากวงการ cover dance ก็พร้อมกับเยดำ แบบหยุดกิจกรรมของวงไปเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนได้เริ่มต้นกับน้องแล้วก็ พร้อมไปกับน้องแล้วก็รู้สึกว่าแชมป์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินเส้นทางเต้นอีกเส้นทางหนึ่งเหมือนกันเหมือนที่เยดำก็เดินในเส้นทางดนตรีอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นตัวน้อง มากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือน relate กันพอมาดูเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเหตุการณ์ในหัว flashback กลับไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ตัดสินใจเต้น Treasure ครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ support Treasure ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซื้ออัลบั้มอะไรเงี้ยมัน flashback กลับไปแทบจะทุก moment เลยอะไรเงี้ยฉันยังจำโพสต์หนึ่งอยู่เลยตอนที่ เยดำกับมาชิโฮ YG ประกาศ official ออกมาให้มันทำรูป ที่แบบเต้นตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนซิงเกิลล่าสุดแล้วก็ลงใน story ก็ยังพูดอยู่เลยว่าไม่ได้เสียใจเลยที่เยดำตัดสินใจแบบนั้นแต่รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ภูมิใจกับการที่ได้ cover เยดำที่เราตั้งใจเต้นเป็นเขา จนเพลงสุดท้ายที่เขาได้ทำกับวงเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่อว่าเยดำคงไม่หยุดแค่นี้ แน่นอนเหมือนเคยคุยกับวุฒโตะไว้ตั้งแต่แรกๆที่เต้นบอยนะครับว่าแบบเนาะเยดำเขาดูเป็นอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยก็เชื่อวันหนึ่งถ้าเขาตัดสินใจแบบไหนเราก็มองว่าเขาจะไปในทางดนตรีที่เขาอยากจะทำแล้ววันนี้มัน present ออกมาแล้วทุกคนว่าสิ่งที่น้องอ่ะ เดินในเส้นทางที่น้องเลือกอะไรเงี้ยน้องค่อนข้างชัดเจนกับสิ่งที่น้องเลือกมากๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยมันจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นเปียโนโซโล่แล้วก็ร้องไปด้วยครับท่อนนั้นที่ฉันทำมือแบบนี้ขึ้นมาแบบเฮ้ยคือ เฮ้ยมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่คำว่า K-pop Idol แล้วเนาะตอนนี้มันเป็น artist ไปแล้วสำหรับตัวเยดำคือเป็น artist 100% ไปแล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวก็มีหวังอยากได้ฟังเยดำร้องเพลงสดๆสักครั้งครับก็หวังว่าเยดำจะมีโอกาสมาทำกิจกรรมที่ประเทศไทยเนาะแล้วก็มี meeting อะไรก็อยากไปฟังเพลงจริงๆนะคือเราอยากไปฟังเพลงที่เขา produce อยากฟังเพลงที่เขาทำเชื่อว่าน่าจะปลด skin หูทองคำไปได้อีกเป็นหลายๆปีเลยครับแล้วก็เสียงน้องเยดำก็ยังมีเสน่ห์เหมือนเดิมพูดถึง mood and tone ของเพลงที่เมื่อกี้ทิวเขาพูดไปเนาะ mood and tone ของเพลงมันพูดถึงแบบความเศร้าปนความอบอุ่น สีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับมันมีความอบอุ่นมันมีแสงแต่มันก็ดูลิบหลี่อะไรเงี้ยมันก็ดูแบบหลายๆ mood and tone ซึ่งเชื่อว่าถ้าไปเข้าใจความหมายน่าจะหนักกว่านี้นะหมายถึงเรื่องอารมณ์ dramatic ความรู้สึกต่างๆอะไรเงี้ย ฉันว่ามันเป็นเพลงที่น่าจะให้ความหวัง กับการเปลี่ยนแปลง ได้จริงๆครับแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เยดำกับน้องๆ TREASURE รวมถึงมาชิโฮด้วย เชื่อว่าการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอ่ะมันมักสวยงามเสมอก็เหมือนเยดำวันนี้ที่ออกซิงเกิลให้พวกเราดูเราก็สวยงามได้ขนาดนี้อันนี้ปรบมือให้น้องครับเย้ แล้วก็อยากให้ค่ายเนาะที่ support น้องอยู่อยากให้ค่ายเนี้ย support GF Music เมื่อกี้ที่อ่านนะเพราะว่า support น้องไปเรื่อยๆก็หวังว่าค่ายจะrepresent ความเป็นตัวน้องออกมาแล้วก็ให้น้องผลิตผลงานมาให้พวกเราได้ดูกันเยอะๆแล้วก็หวังลึกๆอาจจะได้เห็นเยดำขึ้น stage comeback ในช่วงที่ TREASURE กำลัง active อยู่แล้วเขาก็คงได้เจอกันข้างหลังเวที ฉันเชื่อว่ามิตรภาพที่เขาอยู่ด้วยกันมานานๆมันตัดไม่ขาดแน่นอนแล้วเขาเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆยันโตเป็นหนุ่มอะเนาะยังไงเชื่อว่า มันยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วเผลอๆอาจจะนัดไปกินข้าวกันหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมแล้วก็เชื่อว่าหนุ่มๆ TREASURE รวมถึงมาชิโฮก็คอยติดตามหนุ่มเยดำน้องเยดำอยู่แน่นอนก็อาจจะดูใน YouTube แพลตฟอร์มต่างๆแน่นอนนะครับยังไงก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากกว่าความรู้สึกเสียใจแล้วเนาะ ก็หากมีข้อมูลหรือมีคำพูดใดหรือกริยาใดที่ผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมพวกเรา5คนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสนับสนุนน้องเยดำต่อไปด้วยนะครับก็ไปติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม music เพลงต่างๆนะครับก็ไปโหลดฟังได้ไปช่วยกันปั่นวิวน้องๆด้วยแล้วก็ช่วยซื้ออัลบั้มเดี๋ยวต้องมีออกมาแหละเนาะยังไงก็ไปลุ้นการ์ดกันพอการ์ดก็เป็นเยดำแหละ ก็คงไม่มีใครแล้วใช่ไหม
รู้ว่าเป็นรูปไหนไง
รู้ว่าเป็นรูปไหนนะครับโอเคก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP Official ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้พวกเราทำ reaction ศิลปินวงไหนสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย